สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารอีกแล้วนะคะ แต่เป็นการสื่อสารด้วย Empathy นะคะ Empathy เนี่ยจริงๆแล้วว่ามีมันเป็นคำที่โมเดิร์นและทันสมัยมากเลยนะสำหรับยุคนี้นะคะ การที่เราจะคิดหา innovation ได้นะคะ ทุก หน่วยงานหรือว่าบริษัทต่างๆนะคะ จะต้องมี หรือคนที่ผลิต Product เนี่ยนะคะ หรือผู้ทำธุรกิจเนี่ยจะต้องจุดเริ่มต้นของ innovation เลยก็คือการ Empathy นะคะ Empathy นี่ก็หมายถึงว่ามันมีความรู้สึกร่วมเข้าไปกับ กับคนอื่นนะคะ เอาใจเขาไปใส่ใจเรานะคะ หรือบางคนบอกว่าเอาใจเราไปใส่ที่ใจเขามากกว่า ก็คือว่าเข้าไปยืนในรองเท้าของของของฝั่งตรงข้ามนะคะ ซึ่ง การ Empathy เนี่ยมันทำให้เกิด innovation ยังไง ก็ก็คือว่าการที่เราเห็นปัญหาของลูกค้านะคะ ว่าเขา ปัจจุบันเนี่ยเขามีปัญหาอะไรทีนี้การมองเห็นปัญหาได้อะมันไม่ใช่ว่ามองมองไปแล้วก็เอออะไรอย่างเงี้ยอ๋อมีปัญหาเหรออะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่เห็นอกเห็นใจไม่ไม่เข้าไปอยู่ในรองเท้าของของของเขาเนี่ย เออไม่เข้าไปมีความรู้สึกร่วมเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะ คิด innovation ใหม่ได้เนาะเพราะมันไม่ได้แบบเหมือนมันไม่ได้ใช้ของอันนั้นจริงๆอ่ะมันไม่ได้ feel อ่ะมันไม่ได้รู้สึกอ่ะจากของเอ่อสิ่งต่างๆที่ผลิตมาแล้วมันยังไม่ได้ตอบตอบโจทย์มันยังเกิดปัญหาอยู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องอะไรดีอ่ะอ่ะอย่างอย่างเช่นเอาง่ายๆเรื่องของแพ็กเกจ อาหาร ช่วงโควิดนี้ก็แล้วกันที่ไปกินไปทานอาหารก็คือซื้ออาหารนอกบ้านมาแต่ตอนนี้เขาไม่ให้นั่งแล้ว งั้นเมื่อก่อนเนี้ยร้านเดิมนะคะที่เราเคยนั่งทานอาหารที่ร้านมันก็อร่อยเนาะ มันก็แบบมันอร่อยเพราะว่าสูตรเขาปรุงมาอย่างนั้นนะคะสูตรเขาปรุงมาให้กับการ ทำเสร็จแล้วก็มานั่งทานที่ร้านเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงที่ ยังทานอาหารที่ร้านได้มันก็ขายดีใช่ไหมคะมันยังไม่มีการต้องสต็อกของต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ต้องปรับกระบวนการผลิตทีนี้เราก็ยังซื้อร้านเดิมซื้อกลับมาทานที่บ้านปรากฏว่าคือมันทานไม่ได้เลย อย่างเช่นอ๋อซื้อต้มยำปลากระพงมาให้คุณแม่ทานนะคุณแม่บ่นว่าไม่ทำไมมันไม่เปรี้ยวเลยทำไมมัน ไม่ มันออกหวานอย่างนี้ทำไมมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เอ่ออาหาร บางอย่างมันที่สั่งมามันไม่ได้คุณภาพแบบที่ทานในร้านเนาะพอเอามาเปิดปุ๊บไปเช่นหมูทอดกระเทียมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เปิดออกมาปุ๊บก็คือว่ากระเทียมนี่คือเหี่ยวไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยหมูน้ำมันเยิ้มไปหมดเลยอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ ถ้าถ้าคนขายไม่มี Emphathy นะคะ ไม่รู้ว่าว่าไม่เคยซื้อเขาก็ขายเขาไม่เคยซื้อไปทานเองนะเขาไม่สังเกตนะว่ายอดขายมันมันลดลงหรือเปล่า เขาก็คงคิดว่ามันเป็นช่วงของสถานการณ์โควิดแต่เอาเข้าจริงๆแล้วลูกค้าประจำอะที่ชอบทานเมนูที่ร้านเนี้ยมันมี ถ้าเขามี Empathy นะคะเขาเปรียบเสมือนว่าเขาสั่งกลับบ้านไปเนี่ยลองสั่งกลับบ้านไปแล้วก็ เขาอกเข้าใจว่าเออทำไมรสชาติมันเปลี่ยนความสดของอาหารมันเปลี่ยน แพคเกจจิ้งมัน มันมันไม่พร้อมที่จะทานมันเลอะเทอะแกะแล้วก็เลอะไปหมดไม่ไม่ สามารถที่จะแบ่งส่วนแบ่งโซน ได้หรือว่าเวลาหิ้วมาแล้วมันหกอะไรอย่างเงี้ย อาหารมันไม่สดคุณภาพมันต่ำลงจากที่ภาวะปกติหรือว่าภาวะทานที่ร้านเนี่ยแต่ถ้าคนขายมีมี Empathy นะคะเขามาเหมือนทานเองเขาทานเองเขารู้สึกเองว่าเขาต้องจ่ายเงินในระดับเนี้ย เอ่อเพื่อ ให้ได้ เราทานอาหารที่คุณภาพที่มันเปลี่ยนไป นะคะ เขาก็จะเข้าใจแล้วก็ไปปรับปรุงวิธีการสต็อกของทำให้อาหารสดปรับเมนูเพราะว่าเมนูบางอย่างมันอาจจะขายเอ่อเราไปทานที่บ้านมันไม่โอเค เนี่ยเรา อย่างยกตัวอย่างแบบนี้ก็คือว่าพี่ว่าเออขอขอเลิกขาดก่อนเลย <laughs> สำหรับร้านที่ประมาณนี้นะว่าเราจ่ายเงินไปแล้วเราทานไม่ได้อ่ะ <laughs> คุณภาพอะไรทุกอย่างลดหมดเลยอย่างเงี้ยนะ เนี่ยก็คือว่ามันก็มีจุดช่องว่างให้ให้ผู้ทำธุรกิจหรือขายของหรือว่าทำงานบริการทุกอย่างนะคะ ที่ถ้าเราช่างช่างสังเกตนะคะแล้วเราเห็นอกเห็นใจคน ที่เขาเป็นลูกค้าคนที่เขาใช้ service เรา เรามี Empathy มันจะสามารถที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆนวัตกรรมไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งแบบโอ้โหล้ำไปดาวอังคารหรืออะไรอย่างนั้นนะคะแค่แพ็กเกจอาหารที่ทำแล้วมันมั่นคงแข็งแรง เอ่อแกะออกมาแล้วไม่เลอะมือนะคะเวลาเวลาที่ขนส่งไปมันมันไม่หกเลอะเทอะนะคะเก็บทิ้งง่ายสะดวกรีไซเคิล อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า พัฒนารสชาติของอาหารให้เหมาะกับการเป็น สูตรอาหารที่เหมาะกับเป็นการเป็น delivery นะคะอันนี้อันนี้ก็คือว่าพี่กิฟเกริ่นเรื่องของ Empathy นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วหลักของเอ่อการ Empathy มันใช้นอกเหนือจากการช่วยการเรื่องของ innovation ด้วยนะคะมันใช้เรื่องของการสื่อสารในการที่เราจะ negotiation หรือว่ามันเป็นการที่เราจะ ทำตกลง กับคู่กรณีอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะที่ที่เอ่อมันมีผลประโยชน์ร่วมกันแต่มันอาจจะยังไม่ลงตัวนะคะ ซึ่งเขาใช้หลัก Emphathy นี่แหละเข้ามาช่วยในการที่จะ negotiation หรือในการต่อรองนะคะ ทีนี้ พี่พี่พี่ดรกิฟจะพูดให้ฟังแบบว่า เออเป็นพื้นฐานเป็น basic ก่อนนะ แต่ถ้ารายละเอียดของของของเรื่องของการใช้การสื่อสารแบบ Empathy นะคะ เพื่อในการที่จะ negotiation เนี่ย เดี๋ยวอาจจะไปเรียนลึกเข้าไปใน ในหลักสูตรที่พี่กำลังจะ เปิดสอนออนไลน์นะคะ ก็ขอ แนะนำด้วยว่าเออ แนะนำทุกท่านว่าเออถ้ามีโอกาสเนี่ย ก็เอออยากให้ลองมา ลงเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเอา sample ไว้ก่อนนะคะ ก็คือว่า การที่เราจะ สื่อสารเรื่องของ negotiation นะคะ การที่จะ negotiate กันมีข้อตกลงกันสำหรับคนที่มีผลประโยชน์ ต้องคุยกันเรื่องผลประโยชน์ต่อรองกัน หรือว่าเรื่องของความคิดเห็นต่างๆนะคะ อาจจะใช้กับระหว่างเจ้านายกับลูกน้องก็ได้ หรือว่าผู้ร่วมงานกองอีกกองนี้กับอีกกองนึงแผนกนี้กับแผนกนึงว่าเพื่อที่จะต่อรองว่าเราควรจะทำงานแค่ไหนอะไรยังไง แล้วงานไหนที่ งานไหนที่เราควรทำแล้วงานไหนที่เราไม่อยากทำคนอื่นควรทำหรือหรือว่า ในการที่ข้อตกลง อะไรบางอย่างที่มีผลประโยชน์ร่วมที่มีผลประโยชน์นะคะที่มีผลประโยชน์แล้วเราต้องการที่จะต่อรองนะคะ หลักของหลักของหลักของมันก็คือว่านะคะ ต้องเอ่อสื่อสารกับฝั่งตรงข้าม การ negotiate ไม่ใช่การทะเลาะนะคะ การ negotiate คือการ collaboration นะคะ เราต้องตั้งเป้าหมายตั้งธงก่อนว่าคือการทำงานร่วมกัน collaborate ร่วมกันและมีผลประโยชน์ ร่วมกัน แต่เรากำลังจะมาตกลงกันว่าผลประโยชน์นั้นน่ะ จะใครจะอะไรยังไง แบบไหนเท่าไหร่ แล้วใครพึงพอใจอะไรแบบไหนยังไงนะคะ ก็คือหลักแรกเลยคือต้อง collaborate นะคะ ต้องต้องคือการทำงานที่มันร่วมกันประสานเป้าหมายเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ต่อมานะคะ เอ่อพอเราฟังเราเราเราตั้งเป้าหมายไว้อย่างนั้นอยู่แล้วนะคะ การที่เอ่อ เราจะคุยกับฝั่งตรงข้ามได้นะคะ เราต้องฟังอย่างตั้งใจนะคะ โดยที่ไม่ตัดสินคนฝั่งตรงข้ามนะคะ แล้วพี่ยกเคสนะคะว่า เอา เอา เรื่องอะไรดี ยกเคสที่ทำงานนะ เอาเรื่องอะไรดี เรื่องของ ลูกน้องก็ได้นะคะ เขา ไม่อยาก เขาเขาเข้ามา หาพี่กิฟนะคะ ว่า เขามีงานเอกสาร อย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งอันเนี้ยได้รับงานมาจากหน่วยงานภายนอกแล้วเขาจะต้อง เขาไม่สามารถที่จะตรวจสอบเองได้ อันเนี้ยเขาจะต้องส่งไปให้อีกกองนึงตรวจสอบนะคะเขาก็เข้ามา negotiate บอกพี่กิฟบอกว่า อันเนี้ยก็คือว่าให้ธุรการอะคือไม่ต้องส่งเอกสารนี้ลงไปให้เขาได้ไหม พี่ไม่ต้องสั่งการลงไปให้เขา แล้วให้เขาสั่งการกลับให้เขาเสนอกลับมา แล้วก็ส่งไปให้อีกกองหนึ่งแล้วอีกกองหนึ่งก็กลับมาแล้วก็ส่งไปให้เขา มันเป็นการ ทำงานซ้ำซ้อนนะคะ เขาก็เข้ามาคุยกับพี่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 กิฟนะคะ ว่าเขาต้องการที่จะแบบให้ธุรการอะดูเอกสารนั้นเลย แล้วส่งไปอีกกองหนึ่งเลย ให้อีกกองหนึ่งอะเอ่อดูแล้วค่อยส่งกลับมานะคะ ทีนี้เริ่มต้นเขามาคุยเนี่ยพี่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 ดรกิฟก็คือเอ่อประเด็นที่นั่นก็คือว่าต้องตั้งใจฟังก่อนมันเกิดการ negotiate ขึ้นมาแล้วว่าว่าเราจะยอมให้เขาทำแบบนี้ไหมนะคะเขาเขาเข้ามา negotiate เราแล้วว่าว่าเขาจะ skip process เขาจะให้คนอื่นทำแทนเขานะคะเขาจะให้เขาจะไม่ดูเลย เพราะว่ามันเป็นภาระงานเขาก็จะให้ธุรการเป็นคนทำหรือว่าให้พี่พี่กิฟซึ่งเป็นเจ้านายเขาเป็นคนทำนะคะซึ่งตรงเนี้ยพี่ต้องฟังเขาแล้วอย่างไม่ตัดสินแหละนะคะ อย่าไปเอาอดีตของว่าคนเนี้ยโหเรื่องมากจังเข้ามานี่คุยนี่มีแต่ปัญหาอ่ะถ้าพี่ตั้งเป้าอย่างนั้นนะคะ เราจะมองเขาในแง่ลบจะเกิดอารมณ์แล้วว่าแบบเอาสร้างปัญหามาให้ฉันอีกแล้วนะคะ นี้เริ่มต้นเลยก็คือว่าต้องฟังอย่างตั้งใจให้มากที่สุดนะคะ ว่าคู่สนทนาเขาปัญหาเขามีอะไรนะคะ เขาต้องการอะไรนะคะเอ่อเขาต้องการอะไรเป้าหมายวัตถุประสงค์ของเขาคืออะไรนะคะ พอฟังฟังเพื่อที่จะยื่นข้อเสนอ หรือว่าตอบสนองตัว negotiate ที่เขาที่เขาเสนอมาเนี่ย เราจะยื่นข้อเสนอให้เขายังไง ซึ่งจริงๆนะพี่วินเจ้านายนะ จริงๆสามารถที่จะตัดสินไปเลยว่าจะให้ทำไม่ทำก็ได้ แต่ว่ามันมันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ยั่งยืน ลักษณะนั้นการบริหารแบบเนี้ย เดี๋ยวนี้ถ้าเราไม่บอกเหตุบอกผล หรือว่าเราไม่ negotiate ให้ฝั่งตรงข้ามเขายอมรับเราได้ เราสั่งอย่างเดียวเนี่ย มันไม่เกิดผลที่ยั่งยืนแล้วก็สภาวะทางจิตใจของของของลูกน้องเราอ่ะ เขาก็ไม่โอเคกับเรา แล้วพอไม่โอเคแล้วเรื่องมันก็บานปลายไปเยอะ ก็ไปพูดไปลือไปอะไรสารพัดที่มันจะเกิดสิ่งลบๆเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการทำงานแบบสั่งอย่างเดียวมันไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นต้องเราก็ negotiate ฟังเขานะคะ ข้อสองนะข้อหนึ่งอ่าก็รับฟังรับฟังเขาอย่างตั้งใจนะคะ ข้อสองนะคะ คือว่า เราต้องเอ่อ unblend อารมณ์อย่าเอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องในการ negotiate อันนี้สำคัญมากๆ ถึงแม้ว่าคู่สนทนาจะมีอารมณ์ เข้ามาหาเรา คือคือเข้ามาแบบ ใช้อารมณ์อย่างแรงเลย เพราะว่าเขาต้องเขาต้องการที่จะแบบ force นะให้ให้เรารับปากเขาเขาเขาโมเขาเขาแรงเข้ามาหาเรา เขาต้องการให้เราแบบตกใจหรือว่าให้ทำตามข้อตกลงเขานะคะ คนที่มีอารมณ์เนี่ยเราควบคุมอารมณ์ไม่ได้จะเสียเปรียบนะ เพราะว่าสมองมันตื้อ <laughs> แล้วก็ถ้าเขาเข้ามาเนี่ยเขาจริงๆเขาเป็นคน propose ในการ negotiate เขาต้องควรจะต้องใจเย็นนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าพี่เป็นอีกฝั่งตรงข้ามพี่ใจเย็นแทนนะคะ ควบคุมอารมณ์นะคะ เพราะว่าพอเขาส่งอารมณ์ลบเข้ามาเนี่ยจริงๆ ถ้าส่งอารมณ์ลบเข้ามาเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยหูอื้อตาลาย ฟังข้อเท็จจริงไม่รู้เรื่องแล้ว แล้วก็อาจจะแบบ แตกหักการ negotiate นั้นสิ้นสุดลงพี่อาจจะแบบเธอต้องไปทำตามฉันบอก ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย แล้วก็คือเกิดผลเสียเออผลลบทั้งคู่นะคะดังนั้น การบริหารจัดการอารมณ์ที่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ในการที่เราจะ negotiate อย่าให้ของขึ้นนะ <laughs> ทั้งฝั่งเราและฝั่งเขานะคะ ทีนี้การที่ว่าอย่าให้ของขึ้นเนี่ยทั้งฝั่งฝั่งฝั่งเราก็ต้อง control ตัวเอง คือว่าไม่ตัดสินคนอื่นนะคะ พยายามที่จะฟังให้มากที่สุดอะไรคือบริบทนะคะ เอา fact เอา fact เข้ามาคุยนะคะ ข้อเท็จจริงนะคะ แล้วก็เออ ต่อถัดไปคือหาจุดร่วมในการ negotiate นะคะ ในกรณีนี้ก็คุยกันบอกว่า อ๋อ ตกลงว่าต้องการที่ต้องการเนี่ยก็คือว่าหาหาจุดที่เป็นร่วมกันก่อนนะ อย่าเพิ่งไปปฏิเสธเขาหรือว่าอย่าเพิ่งไปปฏิเสธฝั่งตรงข้าม หาจุดร่วมแนวร่วมที่มันไปด้วยกันได้ก่อนนะคะ อะไรในในบริบทในการที่เราจะ negotiate อะไรเป็นบริบทที่เป็นแนวร่วมที่จะทำให้มันไปได้ก่อนก็อายกตัวอย่างในเคสนี้นะคือว่าอ๋อ ตกลงเราต้องการที่จะลด process ในการส่งเอกสารใช่ไหม เอ่อก็คือว่ามันมันส่งหลายขั้นตอนใช่ไหม อ่ะถ้างั้นเราลองมาว่าลองลองมาหาวิธีในการลดขั้นตอนไหม โดยที่อย่าพึ่งว่าต้องบอกว่าใครเป็นคนทำจะต้องเป็นพี่ทำหรือว่าจะต้องเป็นธุรการทำแล้วแล้วหนูไม่ทำ อ่าอันนี้ก็ยกตัวอย่างลองเอ่อลองลองลองดูซิว่า เรามาหาแนวมาหาวิธีการร่วมกันได้ไหมว่าทำให้มันเกิดประโยชน์ทั้งสองทั้งสองฝั่งก็คือว่าอย่างฝั่งธุรการเขาก็ไม่รู้งานไงไม่รู้ว่าเออแล้วถ้าเขาแทงไปเขาถ้าเขาอะส่งไปเลยโดยที่แผนกไม่รู้นะคะ แล้วเกิดมีความผิดพลาดขึ้นมาหรือว่าแผนกเนี่ย ไม่ทราบหรือมันมีอะไรเกิดขึ้นภายหลัง แล้วจะยังไงต่อล่ะ งั้นเราลองมาหาวิธีอื่นได้ไหมที่ไม่ให้เป็นบุคคลที่สามเขาต้องเดือดร้อนไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นวิธียกตัวอย่างนะในการที่จะหาแนวร่วมแต่ตัวอย่างที่มันอาจจะแบบ abstract ไปหน่อย แต่ว่าอาจจะเป็นตัวอย่างเป็นเป็นอันอื่นเช่นเป็นการทำงานหรือว่าเป็นแบบว่า เอ่อการทำธุรกิจการขายของหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกว่าอะไรที่มันเป็นแนวร่วมไปด้วยกันได้ ทำให้มันเกิดมิตรภาพก่อนนะคะอย่าเพิ่งยก issue ที่แบบว่าจะต้องมาจะต้องมา แบ่งปะแบ่งแบบข้อเสนอแนะข้อเสนอเขาเรียกอะไรบันปันเค้กอะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบบข้อเสนอยื่นข้อเสนอที่แบบใครอยากจะได้อะไรจะทำอะไรตรงนั้น แต่เอาเป็นว่าอะไรที่ร่วมกันเราสำเร็จ ไปร่วมกันเราสำเร็จตั้งเป้าตรงนั้นก่อนนะคะเสร็จแล้วเนี่ย อ่า พอต่อจากนั้นเนี่ยพอเรามองข้อที่มันไปด้วยกันได้ก่อนแล้วก็ค่อยบอกจุดที่ต่างนะคะเสนอจุดที่ต่างหรือข้อข้อคิดเห็นที่แตกต่างนะคะการที่ข้อคิดเห็นที่แตกต่างอ่ะต้องเลือกคำพูดให้ดีๆนะคะพูดคำพูดให้เป็นกลางแล้วก็เป็นคำพูดที่ ไม่ negative นะคะ ไม่ไปจุดชนวนอารมณ์ของฝั่งตรงข้ามนะคะซึ่งตรงนี้มันจะมี detail แล้วเดี๋ยวไว้ในในในคอร์สนะถ้าถ้าถ้ามีโอกาสนะถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์ถ้าถ้าอยู่ในคอร์สที่มันคิดว่าเนื้อหามันน่าจะรวมเข้าไปพี่จะ ให้ตรงเนี้ยเสริมแต่ถ้ามันไม่นั่นก็อาจจะต้องแยกเป็นอีกคอร์สหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเนี่ยแหละทำไงให้ใช้ภาษาในการที่ คิดเห็นต่างแล้วไม่ไป ทำลายความรู้สึกฝั่งตรงข้ามไม่ไม่ไม่ทำให้มันเกิดความรู้สึกว่าดูถูกดูหมิ่นกระแทกอารมณ์ซึ่งตรงนี้มันเป็นศิลปะมากๆนะคะ แล้วซึ่งมันก็กลับมาหา ตัวเราเองทั้งหมดเลยว่าเราควบคุมตัวเองได้ไหมนะคะ เรา Emphathy ไหมคือมองฝั่งตรงข้ามได้แบบคำว่า Emphathy นี่คือมันต้องเมตตาอย่างมากเลยนะคะเมตตาอย่างมากเราเข้าใจเข้าไปในถึงชีวิตเขาบริบทเขารองเท้าเขาเขาลำบากยังไง มองเขาอย่าเพิ่งไปตัดสินอ่ามองมองในแง่ดีก่อน แล้วหาแนวร่วมว่าทำยังไงที่จะไป จุดที่ร่วมกันได้นะคะ แล้วค่อยความเห็นต่างค่อยมาคุยกันค่อยมาหาทางออกกันมา negotiate กันแล้วก็ ทำงานร่วมกันนะคะซึ่งตัวนี้มันมันเป็น inner work อะนะคะคนที่จะ negotiate ได้นะคะต้องต้องเอ่อ มีเอ่อ self esteem ที่สูงมากแล้วก็มีมี เอ่อความไว้วางใจในตัวเองสูงมากความไว้วางใจในผู้อื่นสูงมาก ต้องมาฟังนะคะต้องมาเรียน ที่เพจที่นะคะก็จะมีเรื่องเนื้อหาเกี่ยวกับเนี้ยว่า ทำไงที่จะสื่อสารเราให้เกิด ความเข้าใจกันเกิดแบบเกิดแบบประสิทธิภาพนะคะ ทำให้เกิดความ harmonious harmonious สอดคล้องกันไปหมด ให้ ช่วยเหลือกันนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกันได้นะคะ ทำให้สังคมแบบดีมีความสุขและประสบความสำเร็จนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็เนื้อหาอาจจะแบบ ฟังแล้วมันค่อนข้างจะ abstract นิดนึงนะแต่พี่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้นะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ